มาริโอค่ะ ยินดีกับนางเอกของเรา
แต้วหน่อย
ครับก็ยินดีกับนางเอกผมด้วยนะครับยินดีกับพี่ฝนด้วยตอนนี้ก็พี่ฝนก็แบบเออเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วก็ก็ก็ดีใจครับก็ดีใจกับเพื่อนด้วยเพราะว่าแต้วเป็นคนเป็นเพื่อนที่น่ารักแล้วก็ก็แบบมีข่าวดีก็ดีใจกับเพื่อนด้วย
cheer up มาตลอดไหมคะพี่โอ
ก็เชียร์นะครับก็รู้สึกว่าเออดีใจกับแต้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เขามีแอบรู้มาก่อนไหมพี่โอว่าเขาจะโดนคุกเข่าละ
ไม่รู้จ้ะไม่รู้เรื่อง
ค่ะหลังจากที่เขาขอมันได้เจอกันไหมคะหรือว่าแบบ
ยังไม่ได้เจอเลยก็ก็เห็นเห็นในสื่ออย่างเดียวครับยังไม่ได้เจอพี่ฝนเลย
มีแซวไปส่วนตัว มีแซวมีแซวไปส่วนตัวหรือยังลูก
ยังไม่ได้แซวเลยฮะใช่แต่
ถ้าเจอ
แต่
ถ้าเจอน่าจะแซวว่า
ไม่รู้จะแซวไง
เฮ้ย
ดีใจด้วยนะเพื่อน
เออ
ยินดีด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
ได้เห็นภาพแล้วเป็นไงบ้างเขาขอแบบขอแต่งเลยแบบสลับดีอะไรเงี้ย
ก็รู้ก็เห็นเขาแบบเป็นภาพสวีทมากเลยน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีใจ
ดีใจด้วย
ก็ถ้าเขาเชิญไปงานแต่งก็ไปแน่นอน
ไปแน่นอนครับ
เออจะเป็นเพื่อนฝั่งไหนดีคะฝั่งฝั่งเจ้าสาว
เพื่อนเจ้าสาว
เออพร้อมที่จะยินดีทุกอย่าง
พร้อมยินดี
รอบนี้เราจะมีโชว์ไปให้เจ้าสาวอีกไหมคะพี่
เออเจ้าสาวเขาเดี๋ยวจะลองลองให้เขาฟังดูก่อน
มีมีแบบเป็นของขวัญอะไรเตรียมเพื่อนไหม
เอ๊ะอันนี้ยังไม่ได้คิดนะครับ
แล้วถ้าเขา request ขอโชว์ในงานสักโชว์หนึ่งพี่โอติดเลยไหมครับ
ต้องมีนะ
มันจะโชว์เดียวจะพอเหรอ
โอ้โห
ก็ก็คือพร้อมโชว์
พร้อมแต่ก็ก็ต้องดูคนดูด้วยว่าเขารับได้ไหม
เออ
โชว์เราจัดเต็มเนี่ย
ก็คือขอเสื้อนั่นเอง
ฮะ
ขอที่
ไม่ใช่ฮะเป็นการเอ่อโชว์ร้องเพลง
อ่ะล่าสุดแฟนแฟนเราอ่ะบอกว่า
จีอาจอาจจะโดนเยอะนิดนึงอ่ะก็แบบมีคนว่าของ
อ๋อครับก็ผมว่าก็ผมก็เป็นกำลังใจให้น้องนะครับก็แบบว่าไม่ได้อยากให้แบบเออบางทีคอมเมนต์ไม่ดีบางทีก็ต้องแบบเราก็ต้องทิ้งไปบ้างอะไรเงี้ยถ้าเราเก็บมาคิดบางทีก็ทำให้เราเครียดเปล่า
เขาเครียดไหมครับพี่โอ
ผมว่ามันก็เดี๋ยวนี้ก็คือเรื่องของการแบบเอ่อคอมเมนต์หรืออะไรเงี้ยบางทีเราก็ต้องคิดถึงจิตใจคนด้วยบางทีเราไปพิมพ์อย่างที่เรารู้สึกหรืออย่างอะไรอย่างเดียวมันไม่ได้ครับก็ต้องใจเขาใจเราบ้าง
เบาๆอย่างนี้เนาะ
เบาๆลงกัน
เขามีมาบ่นมาหน่อยไหมเวลามันเจอ
ไม่มีนะครับแต่ก็รู้ว่าเออเขาก็มีเครียดนะครับเพราะว่าแบบเออบางทีเขาตั้งใจทำงานหรือว่าทำแบบเอ่อคอนเทนต์ออกมาอะไรเงี้ยคนก็ไปคอมเมนต์ไม่ดีผมว่าก็เออมันก็แล้วแต่มุมมองคนเนาะแต่ก็บางทีถ้าเราคอมเมนต์แล้วไปกระทบคนอื่นทำให้คนอื่นไม่มีความสุขอะผมว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีหรอก
โอ้ว่าจริงๆเขามีภูมิต้านทานกับเรื่องนี้ดีไหมสำหรับสำหรับที่เรามอง
จริงๆเขาก็เป็นคนที่เออเขาก็เครียดง่ายเหมือนกัน อะไรเงี้ยเออถ้ามีอะไรมากระทบ
ภาพภายนอกเขาอาจจะแบบละลาสดใส
ใช่ใช่ครับแต่ก็คนเราก็มีจุดแบบไม่ได้จะแข็งแกร่งไปทุกอย่างหรอกครับ
เออ
อืมอย่างอย่าง
เราให้เราให้กำลังใจเขายังไงบ้าง
ก็เป็นกำลังใจก็พยายามแบบอะไรเนี่ย ผมก็ผมก็พยายามเป็นกำลังใจแล้วก็พยายามแบบว่าเออบอกให้เขาอย่าไปอย่าไป
<laughs>
ซีเรียสอย่าไป take take มันมาอะไรเงี้ยเพราะว่าเออบางทีคนพวกนั้นเขาอาจจะคอมเมนต์โดยอารมณ์หรือว่าอยากให้เรารู้สึกไม่ดีเราก็คือถ้ามันเป็นเรื่องจริงเอามาแก้ก็ดีครับแต่ถ้ามันเป็นอะไรที่มันไม่ไม่ได้เกี่ยวเลยเป็นด้านลบเราก็อย่าไปรับมันเลย
อืม อืมอย่างที่ผ่านมาเขาก็ค่อนข้างที่จะโดนหนักเหมือนกันพี่โอพี่โอชื่นชมกับตัวเขาไหมกับการที่เฮ้ยเขาสามารถเก็บได้มาแบบเยอะมากพอสมควรอย่างเงี้ย
ครับ ก็ชื่นชมครับผมว่าเออ บางอย่างก็เราเราก็เป็นกำลังใจให้เขาแหละครับเวลาเจออะไรไม่ดีอะไร
อืม อืมอยากอยากจะบอกอะไรกับคนที่ยังไม่เข้าใจหรือยังแทรกยังป่วนเขาไม่เลิกบ้างครับพี่โอขา
คือผมห้ามไม่ได้หรอกครับคนที่ที่จะคอมเมนต์ไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คืออย่างที่เขาบอกว่าถ้ามันไม่ดีแบบว่าเขาเรียกว่าติให้มันเกิดเพื่อให้เราแบบว่าไปแก้ไขผมว่าอย่างนั้นน่ะใครก็เข้าใจได้
อืม <laughs> นี่เราจับจับ keyword อยู่หรอ
เซ็นทรัลพระรามสามนะฮะ
<laughs>
เดี๋ยวจะไปก่อนนะฮะ
ไปไหม
ไปก่อนนะครับ
เออ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
เออ
ครับ
พี่ติเขาบอกว่า
พี่จิเขาไปให้สัมภาษณ์เขาบอกว่าเขาชมเลโอหล่อทุกวันหล่อนู่นนี่นั่นเขาฝากมาบอกว่าฝากให้โอชมเขาออกสื่อ
เขาโอ้หล่อตลอดเลย
ครับก็คือน้องก็น่ารักอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เอ
เออ
อ
แล้วจริงไหมเขาชมเขาชมเราทุกวันจริงไหม
สวยไหมสวยไหม
สวยสวยเขาก็ชมพยายามชมผม
เออ
เออแล้ว
แล้วเราหล่อจริงไหมคะ
คือแถวหมู่บ้านผมเนี่ยผมว่าโอเคอยู่แต่ถ้าออกมาก็ไม่แน่
เฮ้ยสาวรีก็ยังถือว่าหล่อนี่คนมารอเต็มเลย
อ๋อ
ครับ
แต่แต่ก็ก็ชมน้องอยู่ไหมคะปกติชมแบบ
ก็ชมเขาก็ให้กำลังใจตลอดเออชุดไหน
เออ
อืม
เขาสวยก็จะชมเขาตลอด
เห็นไหมที่เขาบอกแบบเขาบอกชมเราทุกวันไม่เห็นแบบชมคืนเวลาชมก็เหมือนไม่ค่อยเชื่อ
อืม
ใช่เราเชื่อคนยาก
อ้าว
เออเราชมในใจบ่อยไหมคะ
แต่ก็ชอบให้ชม
ชมในใจบ่อยไหมครับ
ส่วนใหญ่ก็จะพูดครับ
พูดเลยแต่เขาไม่ค่อยเชื่อ
ใครๆเชื่อ
<laughs>
แต่ก็คือสรุปเขาน่ารักเนาะน่ารัก
เออ
ภูมิใจไหมที่มีแฟนสวยพี่โอ
ภูมิใจจ้ะ
เอ้ย
โอเค
ภูมิใจไหมที่เราหล่อ
ภูมิใจมากครับขอบคุณแม่ขอบคุณพ่อ
เราก็เริ่มพูดไปเรื่อยแหละ
โอเคพี่โอขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะพี่โอ